สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีคร
ครับผมั
บ
ร้านเปิดมากี่ปีแล้วครับลุง
ห้าสิบห้าปีแล้วครับ
ห้าสิบห้าปีแล้วนะฮะก็เป็นรางวัลนะฮะ มิชลินไกด์นะครับผมโอ้โหนะสองปีซ้อนเลยนะครับ นี่ครับ คำใหญ่แบบนี้เลยฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมตลอดถ่ายคลิป YouTube นะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะจะพาทุกคนนะครับมากินข้าวเกรียบปากหม้อสาคูไส้หมูนะฮะชื่อร้านลุงขจรวัดเกตนะฮะก็อยู่หลังวัดเกตนะฮะถนนเจริญราษฎร์นะตำบลวัดเกตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทุกคนนี่นะฮะ ลูกค้าเยอะมากนะครับร้านนี้คือ
สองข้อสามนะคะ
จอดแวะซื้อตลอดเลยนะครับเขาจะทำอยู่หกเตานะฮะนี่เลยนะครับทุกคน สวัสดีแม่ค้าครับผม นี่ มาดูกันนะครับ
ที่นี่จะเป็นเอกลักษณ์เราจะทำเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ
ครับผมนี่ ที่นี่เขาจะเป็นเอกลักษณ์เนาะจะทำเป็น สี่เหลี่ยมนะฮะ ครับผม นี่เลยนะฮะโอ้โหนะครับ ร้านเปิดขายทุกวันนะฮะหยุดทุกวันอาทิตย์นะครับ ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดหกโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
หกโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะฮะ นี่ครับ เลยนะฮะโอ้โห ทั้งข้าวเกรียบปากหม้อแล้วก็สาคูนี้จะขายชุดละยี่สิบบาทหมดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับผม
ร้อนนะคะ
โอ้โหนะครับ ใช้พนักงานทำถึงสามคนนะฮะ ตัวนี้เป็นอะไรนะฮะ เป็นข้าวเกรียบปากหม้อนะ ตัวนี้ ครับ
มา
เป็นร้านดังเชียงใหม่นะฮะก็ออกหลายๆรายการนะของทีวีนะครับ พิกัดก็อยู่หลังวัดเกตนะครับทุกคนมาเส้นทางก็ตั้ง จี พี เอส มาได้เลยนะฮะ ถนนเจริญราษฎร์นะครับผมตำบลวัดเกตนะฮะ
<laughs>
ทีนี้เราต้องปิดฝาไว้ก่อนใช่ไหมครับค่อยใส่ไส้นะฮะ
อ่ามันปิดฝาไว้ให้มันสุก
ครับ ปิดฝาไว้ให้แป้งสุกก่อนนะฮะค่อยใส่ไส้นะครับ โอ้โหนะฮะทำงานเป็นทีมเป็นระบบนะครับอันนี้คือที่ทำอยู่ตอนนี้คือมีออเดอร์สั่งหมดหรือยังครับ
อ๋ออันนี้ทำขาย
ครับก็ทำ
เตรียมค่ะลูกค้าจอด
เพื่อเตรียมขายนะฮะ
ได้เลยใช่ค่ะไม่ต้องรอค่ะ
ทำไปเรื่อยๆนะฮะ เพราะว่าลูกค้าจะ มาแล้วก็รับได้เลยนะฮะ
ค่ะ
ส่วนมากตรงนี้จะไม่มีที่จอดรถหน้าร้านนะครับแต่ว่าจอดแวะซื้อได้นะครับ แป๊บเดียวแล้วก็ไปนะฮะส่วนมากก็ ไปจอดภายในวัดนะฮะวัดเกียรติก็มีที่จอดรถให้นะครับทุกคนถ้าใครที่จะมา อ่าทำบุญที่วัดแล้วก็เดินมาด้านหลังก็จะเป็นร้าน ลุงขจรนะฮะ ชุดละยี่สิบบาทนะครับ
ร้อนนะ
เรียกว่าไม่ได้พักเตาเลย
ไม่ได้พักเตาเลยเนาะอย่างนี้เราทำตั้งแต่เปิดร้านถึงปิดร้านเลยไหมครับ
ค่ะบางถ้าขนมเยอะก็ปิดเตาไว้ก่อน
ครับ
ขนมน้อยลงก็เปิดเตาใหม่
อืมแม่ค้ายิ้มน้อยยิ้มใหญ่ <laughs> นี่ครับโอ้โหนะฮะดูนะฮะดูทำเพลินมากครับนี่นะลูกลูกค้าก็จะมาจอด แวะซื้อแบบนี้ได้เลยนะฮะเขาจะมีวางขายหน้าร้านแล้วนะครับทุกคน อ่านี่นะฮะก็เป็นชุดละยี่สิบบาทนะฮะที่ทางร้านนะครับทำไว้เตรียมไว้แล้วนะครับ คนนี้เลยนะครับลุงขจรสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีคร
ครับผมั
บ
ร้านเปิดมากี่ปีแล้วครับลุง
ห้าสิบห้าปีแล้วครับ
ห้าสิบห้าปีแล้วนะฮะ ได้ข่าวว่าล่าสุดน่าจะปีสองปีที่ผ่านมาได้รับรางวัลด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
เป็นรางวัลอะไรครับ
รางวัลมิชลินอวอร์ดครับสองปีซ้อนนะครับ
โอ้โหรางวัล มิชลินด้วยนะสองปีซ้อนเลยนะครับทุกคน
ครับผม
ขาย ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เนาะหยุดวันอาทิตย์วันเดียวนะครับ
หยุดวันอาทิตย์ครับ
ครับผมทางร้านนี่คือมีส่งไหมครับ
เอ่อ
หรือว่า
ปกปกปกติเราจะส่งช่วงนี้มันพนักงานเรามีน้อยเราไม่ได้ส่ง
ครับ ครับ แต่ว่ามีออเดอร์โทรมาสั่งจองล่วงหน้าแล้วก็รับออกจัดงานเลี้ยงด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับผมโอเคครับเบอร์โทรยังไงเดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะฮะ
ครับผม
ครับผมลุงขจรก็เตรียมผัก <laughs> สุดยอดมากครับขายดีมากครับครับผมขอบคุณมากครับ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ตรงนี้เลยนะครับทุกคนก็เป็นรางวัลนะฮะ มิชลินไกด์นะครับผมโอ้โหนะสองปีซ้อนเลยนะครับทุกคนนี่นะฮะเบอร์โทรร้าน จัดงานเลี้ยงต่างๆอะไรก็โทรมาสั่งตามเบอร์นี้ได้นะฮะเบอร์ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สาม หนึ่ง ห้า เจ็ดนะฮะอีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง เจ็ดนะครับ นี่ฮะ ระดับมิชลินไกด์เลยนะครับทุกคนสองปีซ้อนนะครับ ได้กี่ชิ้นครับ
เจ็ดชิ้นครับ
เจ็ดชิ้นนะฮะยี่สิบบาทอันนี้ก็จะ ทาน้ำมันเพื่อให้ ตัวเขาไม่ติดกันนะครับ
โอเคขอบคุณมาก เอายังค่ะ ข้าวเกรียบหรือว่าสาคูค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับผม แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นอะไรนะฮะ
กะทิค่ะ
เป็นกะทิแล้วก็พริกนะฮะตัวนี้เป็น
กระเทียม
กระเทียมเจียวนะครับผม โอ้โหนะครับ นี่ฮะทำไม่ได้หยุดเลยนะครับทุกคน
Ở đây sao qua không nổi nữa. Ừ, tại nhàพี่นะเนี่ย
อ๋อถ้าเป็นด้านนอกนี่คือจะทำข้าวเกรียบปากหม้ออย่างเดียวนะฮะ
ค่ะ
สาคูนี่คือจะทำอยู่ด้านในนะครับ
ค่ะ เอาอย่างค่ะ
เร็วความเร็วนะคะ คือต้องแข่งกับเวลาแล้วก็ลูกค้าคือ <laughs> คือจอดรถแล้วซื้อแล้วไปได้เลยนะคะ เพราะว่าถนน เป็นเลนสวนเนาะ
ครับถนนค่อนข้างจะแคบนะฮะ เป็นเลนสวนก็จอดแล้วซื้อแล้วก็ต้องรีบออกไปนะฮะ
ใช่
อันนี้คือพนักงานเขาจะก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับทุกคน
อะไร ไม่เรียกว่า
เขาแบ่งหน้าที่กันชัดเจนมากเลยนะคะ
ไปแล้ว
นี่นะฮะทุกคนนะครับราคา ชิ้นละยี่สิบบาทนะครับผมน่ากินมากฮะเจ็ดชิ้นนะยี่สิบบาท
ใช่
ระดับ รางวัลมิชลินนะฮะสองปีซ้อนนะครับทุกคนไม่ธรรมดานะฮะลุงขจรนะฮะ วัดเกตนะครับผมที่จังหวัดเชียงใหม่โอ้โหนะครับผมสุดยอดมากครับร้านนี้
เรียกได้ว่าคือ ทำไม่ได้หยุดนะ
ครับผมนะฮะตำนานห้าสิบห้าปีนะฮะ
ยังไม่ได้กินโอเคขอบคุณ
แก้ว
เอาข้าวเกรียบไปเลยเฮียมาก่อนน่ะ เอาอะไรคะ เอาอะไรคะ สองยี่สิบบาทค่ะ
เรากับหม้อ
ให้ดูนะฮะทุกคนนะสังเกตนะครับเตานะฮะนี่คือเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านนะครับสั่งทำพิเศษนะฮะ ไม่เหมือนที่อื่นนะครับ
ที่เราเห็นทั่วๆไปคือจะเป็นหม้อนึ่งข้าว
ครับผม
มัดแต่นี้ไม่ใช่นะคะเนี่ยเนื่องด้วยฐานดูฐานดูตัว
ครับ โอ้โหนะครับขายดีมากครับทุกคนคือคือทำไม่ได้หยุดนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวเราสั่ง
อันนี้อันนี้
ไปชิมดูนะครับผม
อันนี้คุณลุงให้ลอง
อ่ะตัวนี้
คุณลุงขจรให้มาลองแล้วค่ะ
ลุงขจรให้มาชิมก่อนแล้วนะฮะเดี๋ยวเราค่อยสั่งซื้อกลับบ้านนะครับผมเดี๋ยวให้
ค่ะ เดี๋ยวเราจะซื้อกลับอีก
คุณโอนะชิมให้ดูหน่อยครับผม ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ
นี่
อันนี้คือเขาจะทา
น้ำมัน
น้ำมันมาหอมมากครับน้ำน้ำมันกระเทียมเจียวนะครับ
กระเทียมเจียวใช่ค่ะ ของลุงที่จะเป็นเอกลักษณ์คือ แผ่นแป้งค่ะเป็นสี่เหลี่ยม
ครับ
แล้วก็เตา เตากับหม้อใช่ค่ะที่เป็นเอกลักษณ์ของของทางร้านเลยนะคะ
ที่เป็นเอกลักษณ์ ก็ไม่ธรรมดาเพราะว่า
ใช่ค่ะ
มิชลินนะรางวัล
มิชลินไกด์สองปีซ้อน
สองปีซ้อนนะครับทุกคน
แล้วก็ ร้านของลุงคือตั้งมาประมาณห้าสิบกว่าปี
ครับผมระดับตำนานนะฮะเชียงใหม่นะห้าสิบปีนะถนนที่นี่ก็มาไม่ยากนะครับทุกคนก็ตั้ง
ใช่
จี พี เอส มา
ใช่
ลุงขจรนะข้าวเกรียบปากหม้อได้เลยนะครับหลังวัดเกตนะฮะหรือว่าตั้ง
ใช่ค่ะลุงขจรวัดเกตนะคะ
ไปจอดรถที่วัดเกตก็ได้นะครับ
ด้านหน้าวัดเกตค่ะอ้อมอ้อมเราก็อ้อมไปจอดด้านหน้านะคะแล้วเราก็เดินข้ามมาด้านหลัง
ครับ
เราแกะก่อนนะคะ
นะครับเทกะทินะฮะลงไปนะ หอมเจียวลงไปนะครับแล้ว แล้วก็จะมีไม้มาให้เราเสียบนะฮะแบบนี้
น่าจะทีเดียวได้ถึงเจ็ดตัวเลยโอ้โห
กินได้เลยนะครับ โอ้โห
แป้งนุ่มนะคะนี่ดูดูความเด้งของแป้งความนุ่มของแป้ง
นี่ครับ
อืม
ทำใหญ่แบบนี้เลยฮะ เอาพริกด้วยไหม
อืมลูกโดดเหรอคะ
ลูกโดดมาสองลูกนะ ไม่น่าจะเผ็ดมากครับผมน่าจะ
ขออนุญาตหยิบนะคะ
กินกลับได้เลย
เดี๋ยวมาดูกัน อืม มาดูกันค่ะ
อืมโอ้โห
อือหือ
ของอร่อยนะ ไม่ต้องเคี้ยวนาน <laughs> เป็นไงบ้างครับแป้ง
แป้งนุ่มค่ะ แป้งกับไส้คือพอดีกันมากแล้วคือเข้ากันกับกะทิมากเลยค่ะทุกคน
อืมครับผม โอเคนะฮะคุณโอรับประกัน ความอร่อยนะครับผมนี่นะฮะก็
ค่ะ ตัวแป้งไม่เละนะคะ
มาอุดหนุนได้ครับ
ดูความนุ่มเด้ง
ครับ นี่เรียกได้ว่ามาเที่ยวเชียงใหม่ห้ามพลาดนะฮะร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับผม
ค่ะ
ที่ตลอนถ่ายคลิปแนะนำครับผม
นี่อีกตัวหนึ่งให้ดู
ครับผมโอเคขอบคุณคุณโอมากๆเลยครับ ครับผม
มาค่ะ
นี่นะฮะ โอเคนะครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆเลยนะครับครับผม นี่นะครับก็เป็นร้านเด็ดร้านดังนะฮะที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ลุงขจรนะฮะข้าวเกรียบปากหม้อนะฮะหลังวัดเกียรตินะครับทุกคนถนนนะฮะ เจริญราษฎร์นะฮะตำบลวัดเกียรติ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับทุกคนก็มาอุดหนุนได้นะครับร้านเปิดขายวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับทุกคนก็รายละเอียดเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปนะฮะใครที่จะโทรมาสอบถามหรือว่าจัดงานเลี้ยงสังสรรค์จัดเบรกนะฮะขนมนะฮะข้าวเกรียบปากหม้อก็โทรมาตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ตลอดแต่คลิปนะฮะต้องขอบคุณนะฮะที่ติดตามคลิปเราจนจบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม